สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะฮะ ตอนนี้ครับอยู่ที่วัดตะโกครับ อยู่โซนก๋วยเตี๋ยวเทวดานะฮะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตราคาวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยประจำเดือนตุลาครับ ราคาจะขึ้นหรือลงแค่ไหน เดี๋ยวผมพาไปชมครับ นี่โอ้โห ของสวยๆเพียบครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ มีร้านไหนนะฮะที่สวยๆถูกใจบ้าง ร้านนี้คุ้นๆ ร้านพี่ตาล
อ่า
สวัสดีครับนี่ร้านพี่ตาลนะครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเรามาชมนะฮะ ของสวยๆ มีอะไรแนะนำบ้างพี่ตาล
มีชุดสร้อยขายดีค่ะ
นี
อัน่นี้ชุดละห้าร้อย ใช
ห้าร้อยคือ่ได้อะไรบ้าง
ก็มีพระสององค์พร้อมเลี่ยม
พร้อมเลี่ยมสร้อยล่ะ
ใช่ค่ะ อ่ารวมเลย
ห้าร้อยโอ้โห
ใช่ค่ะปกติสร้อยก็หนึ่งร้อยพระเลี่ยมก็องค์ละสองร้อยสองร้อยแต่ถ้าสมมติว่าเป็น
ครับผม
เอฟ ซี น้องอั๋นเดี๋ยวพี่จะให้สี่ร้อยห้าสิบ
นี
อ่า
สี่ร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ
ชุดสามห่วงสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะ
อ่าชุดนี้นะครับ
ชุดนี้สามร้อยค่ะ
นี่ชุดนี้
สามร้อยก็ก็ได้พร้อมทั้งชุดเลย
ขึ้นคอเลย
ขึ้นคอเลยเอ่อปกติอะพระเนี่ย ถ้าสมมุติว่าปกติแล้วเฉพาะค่าเลี่ยมเรามีพระ เราพระไปเลี่ยมค่าเลี่ยมก็สองร้อยห้าสิบแล้ว
ใช่ครับเลี่ยมเลเซอร์เนี่ย
ใช่สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้อยู่ที่องค์ละสองร้อยเองค่ะ ชุดนี้
อืม
ชุดนี้ถ้าเป็น เอฟ ซี น้องอั๋นพี่จันเอาสองร้อยแปดสิบ
อ๋อไม่ถึงสามร้อย
ไม่ถึงสามร้อยลดให้ราคาพิเศษ
นี่นะฮะ
ค่ะ
และแบบไม่มีสร้อยครับพี่ตาล
อ่าสองร้อยค่ะ อันนี้
อุ้ยสองร้อย
ใช่ค่ะ
นี่ถูกมาก
ใช่ถูกมาก
ไอเลี่ยมก็เกือบสามร้อยแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
อันนี้พร้อมพระพร้อมเลี่ยมก็สองร้อยครับนี่
แล้วถ้าเป็นองค์น้อยๆ องค์น้อยๆสำหรับผู้หญิงน่ารักน่ารักก็ร้อยแปดสิบ
อืมไม่แพงไม่ถึงสองร้อยนี่
ค่ะแล้วถ้าเป็นองค์ใหญ่ องค์ใหญ่ก็สองร้อย
นี่องค์ใหญ่เดี๋ยวเรามาเทียบกันดูนะครับนี่อันนี้จะเป็นกระดุม
ใช่ ใช่
ร้อยแปดสิบ
เป็นกระดุมเป็นเม็ดแตงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้สองร้อย
ใช่ค่ะ
พร้อมเลี่ยมเลย
พร้อมเลี่ยมเลย
นี่นะครับพร้อมเลี่ยมเลย
ใช่
อันนี้จะเป็นกรอบอะไรครับพี่ตาลเนี่ย
อันนี้เป็นกรอบทองไมคอนค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูมีพระหรืออะไรมาให้ที่ร้านพี่ตันใส่ได้
อืม ครับ
ใส่ให้ได้
อืมใส่ให้ได้เลย
ค่ะ
อันนี้ก็พวกกรอบไมคอนเหมือนกันพวกเลด
ใช่ใส่กรีด อันนี้ก็เอ่อเลี่ยมกันน้ำนะคะ เลี่ยมกันน้ำทุกองค์
อ๋อกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
นี่โอ้โหอันนี้สวยลงยา
นี่อันนี้เป็นงานลงยา งานลงยาชุดละพันห้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี มาเดี๋ยวพี่ตันให้พันสาม
อืม
ลดให้ก็แทบจะแทบจะราคาทุนเลยค่ะอันนี้
อ๋อโหพันสาม
ใช่ จะหายากนะคะ งานลงยาก็คือจะมีน้อยหายาก
ใช่ครับพร้อมเลี่ยมเลยโอ้โหแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้พันเดียว
อันนี้พันเดียวครับเนี่ยอันนี้พันเดียวนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้พันพันห้าเหลือพันสามได้
นี่ลดลดลดก่อนเลย
ใช่ ลดก่อนเลยเออ
<laughs> ลดก่อนเลยนะฮะโอ้โหพันสาม
ถือว่าถูกมากๆ เพราะว่าเฉพาะพระก็สี่ร้อย สี่ร้อย อันนี้ก็เฉพาะพระเปล่าๆก็สี่ร้อย ค่าเลี่ยมสามร้อยเป็นองค์ละเจ็ดร้อยแล้ว
ใช่
เจ็ดร้อย อันนี้ก็ประมาณ โอ้
คุ้ม
คุ้ม
คุ้มเลย
ยังไงก็ต่ำกว่าทุน แน่นอน
<laughs> คุ้มเลยถ้าไปทำใหม่เกินแน่เกินพันห้าแน่ครับ
ถ้าไปทำเอง ค่ะ ก็จะมีสร้อยนะคะ มีสร้อยอันนี้เส้นละร้อย
นี่นี่เส้นละร้อยนะครับใครมีพระก็
ค่ะ
มาซื้อสร้อยด้วยนะครับ
สั่งสร้อยได้ ค่ะ
สั่งได้เลยเนี่ย
ไก่ถวายหลวงพ่อก็มีนะคะถ้าแวะมาร้านพี่ตาลก็มีไก่ถวายหลวงพ่อคู่ละเก้าสิบเก้าบาท
เงินกับทอง
ไก่เงินไก่ทองสมมติมีใครบนไว้อยากมาแก้บนก็มาซื้อที่ร้านพี่ตาลได้
อ๋อ เอาหูไก่เงินไก่ทองนำโชคนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหมีเยอะเลย
แล้วก็มีอันนี้ลูกอันนี้เดี๋ยวพี่ตาลเดินออกไป
ได้เลยครับ นี่โอ้โหอันนี้
เจ๊อย่าเสียงดัง
ตั้งหน้ารถเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อย่าเสียงดัง อ่าอันนี้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
อันจะตั้งหน้ารถ
ตั้งหน้ารถท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ตาล
เอ่อหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเดียว
โอ้โหถูกมากอันนี้ล่ะ
ค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่าอันนี้จะใหญ่กว่านะครับ
ร้อยห้าสิบก็จะเป็นเหรียญที่ผ่านพิธีปลุกเสกแล้วทุกเหรียญออกจากวัดรับประกันเทแล้วก็มาใส่กรอบเจดีย์ตั้งหน้ารถ
อ๋อ โอ้โห
หรือว่าตั้งโต๊ะทำงานอะไรก็ได้
อันนี้ครับ
อันนี้แปดสิบบาท อันนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นห้อยหน้ารถพี่ตังคิดแค่ร้อยเดียว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
พร้อมเหรียญ
ถูกมากๆพร้อมเหรียญปกติเหรียญนึงก็เกือบร้อยละ
ใช่ครับ
อย่างอันนี้
พูดถูก
อันนี้พี่ตัน แปดสิบบาทเป็นเหรียญที่ยังไม่ได้เลี่ยม
อ๋อพวกย่อยๆนะครับยังไม่เลี่ยมก็แปดสิบนี่เลือกได้นะฮะมีหลายรุ่นนะครับหลายเนื้อ
ค่ะประมาณแปดสิบบาทใช่
ดูครับ
แล้วก็มีอันนี้นะคะลูกอันนี้หกสิบบาทสองอันก็ร้อยเดียว
อ๋อสองอันร้อยเดียว
ใช่ราคาพิเศษราคาพิเศษ
อันละหกสิบ อันละหกสิบสองอันร้อยเดียว
น้ำยาล้างเลดก็ม
อ๋
ี
อนี่ไง
ค่ะ
นี่ผ้ายันก็มีผ้ายัน
พยันก็มีค่ะพยันก็จะเป็นอันนี้จะขายดี
เป็นรุ่นอะไรครับพี่ตาล
อ่าเป็นพยันปีหกสี่ของวัดตะโกรุ่นรวยร้อยปี
อ๋อ
สองอาจะมีขายดีก็คือสีแดงกับสีดำแต่สีดำก็จะเหลือน้อยละ
โอ้สีดำสวยจังเลย
สวยมากเป็นพยันกำมะหยี่นะคะของวัดตะโก
เด่นเด่นเด่นเลยสีดำอ่ะ
น่าจะรุ่น รุ่นหลังสุดแล้วมั้งที่ทำกำมะหยี่พี่ตันว่าแล้วก็ผืนใหญ่ใช่หลังจากนั้นก็จะมีแต่ผืนเล็ก
อ๋อใช่พื้นใหญ่มาก เท่าไหร่นะพี่ตาล
อันนี้พี่ตันเปิดอยู่พันสองแต่ว่าลดได้เหลือเก้าร้อย
โอ้โหลดไปสามร้อยพร้อมกรอบเลย
พร้อมกรอบเลย
ดูครับอันนี้
ใช่ค่ะ
เก้าร้อยเอง
แต่ให้ให้มาเอาที่ร้านมารับที่ร้านนะ
ใช่ครับนี่รับที่ร้านได้เลยมาเลือกที่ร้านดีกว่าครับ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวก
จะได้เห็นของจริง
แหวนมงคล
อือหือเยอะ
ห้าสิบบาท
โอ้โห
ปีเสียให้โชคให้ลาภห้าสิบบาท
นี่นะครับ
ค่ะ
โอเค
พยัญชนะนี้ห้าร้อยนะคะ
อันนี้ห้าร้อยอ๋ออันนี้จะเล็กกว่าข้างบนนิดนึง
ห้าร้อย ใช่
ก็จะถูกลงเพราะว่ามันเล็กนะครับห้าร้อย
ค่ะ แล้วก็จะมีภาพแบบนี้สองร้อย อันนี้สองร้อยใช่ค่ะ
สองร้อยพร้อมกรอบเลย โอ้โหพร้อมกรอบ
แล้วแล้วจะดีตรงนี้ค่ะน้องอั๋นคือกรอบอะถ้าเกิดว่ามามาซื้อที่ร้านพี่ตาลกรอบจะมีคำว่ารวย
เออมันทำพิเศษใช่ไหมเนี่ย
ใช่จะมีกรอบคำว่ารวยซึ่งซึ่งถ้าเป็นที่อื่นจะไม่มี
อืมอ๋อ
ค่ะ มีโลโก้
นี่โลโก้ รวยด้วยครับ
คำว่ารวยสวยมากๆค่ะ
เนี่ยพิเศษพิเศษสั่งทำพิเศษเลยเนี่ยดูดิ ก็
แล้วก็มีตรงนี้
ตรงนี้ก็ย่อยๆนะครับไม่แพง
อ่ารูปที่พี่ตาลบอกน้องอั๋นก็คือมีสี่แบบ
อ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะมีพัดยศดำมีสีแดง สีเทาแล้วก็สีฟ้า
ภาพรวมกรอบสองร้อยโอ้โหถูกมาก
ใช่ค่ะ อันนี้เหรียญกฐินร้อยเดียวแต่ว่าถ้าเกิดแบบอุดหนุนเยอะๆเดี๋ยวมาคุยกันเดี๋ยวลดให้อีก
ลดอีกไม่ถึงร้อย
เออลดให้อีกเออ
<laughs> นี่นะฮะอันนี้โอ้โหอันนี้ก็สวย
อ่านี่นี่ขายดีนะคะที่ร้านจะขายดีมากชุดสร้อยงานลงยา
ใช่ ก็มาถึงร้านพี่ตาล
อันนี้ก็พันเดียวพันห้าพี่จันลดให้เหลือพันสามนี่คือราคาลดเลย
นี่นะครับ
มาแล้วไม่ต้องต่อเลยคือลดให้ละ
โอ้โห มาแล้วพร้อมขึ้นคอกลับบ้านเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่อันนี้ก็ย่อยๆนะครับ
แล้วก็มีในตู้
อือหือ
ในตู้อาจจะต้องเดี๋ยวให้น้องเขาถ้าใครสนใจองค์ไหนก็เดี๋ยวทักมาสอบถามราคาดีกว่า
ทักมาดีกว่าใช่ครับทักหาพี่ตาลดีกว่า
อันตู้นี้ขายดีค่ะอันนี้โปรโมทตู้นี้
อันนี้คือ
นำเสนอตู้นี้
คือ
ตู้นี้ก็คืองานลงยางานลงยาแล้วราคาหลักร้อย
อ๋อ
พร้อมเลี่ยม ราคาหลักร้อยก็คือ
อันนี้อันนี้หลักร้อยจริงปะเนี่ย
เอ่อ เหลือองค์นี้องค์เดียว
<laughs> เห็น เห็นเห็นกรอบเงิน
อันนี้กล่องเงินกล่องเงินถ้าเป็นกรอบแบบนี้ค่ะราคาหลักร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยอะไรเงี้ยค่ะ
เอออันนี้ อ๋อ
อ่านี่นี่อันนี้ห้าร้อย
อ๋อ ห้าร้อย
เฉพาะเหรียญเฉพาะเหรียญก็สี่ร้อยแล้ว
นี่ โอ้โหครับดูครับอันนี้เหรียญสี่ร้อย
ใช่คะ อ่าเฉพาะเหรียญก็สี่ร้อยแล้วถ้าเราไปเลี่ยมเองก็สองร้อยหกร้อยนี่พี่ตังขายห้าร้อยต่ำกว่าทุน
อืม ใช่ครับนี่อันนี้เป็นงานลงยานะฮะ
ค่ะ ใช่
ดูครับ
อันนี้สองร้อยห้าสิบอ่าสองร้อยก็ได้สองร้อยได้
อ๋อ <laughs> สองร้อยก็ได้
สองร้อยได้ลดให้
เออลดลดลดครับลดก่อนเลยนะครับนี่โอ้โหสวยงาม
ค่ะ
นี่ร้อยปี นี่
มีหลายมีหลายแบบแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานลงยาจะค่อนข้างหายาก
มีหลายแบบ อืม
หายาก
หายากครับเนี่ยดูโอ้โหร้านพี่ตาล
แล้วก็มีเลดนิดหน่อย ติดอยู่นิดหน่อยจริงๆมีแหวนด้วยนะคะ
เลดเลดจิ๋ว แหวน
มีแหวนแต่ไม่ได้เอามา
อ๋อแหวนพี่ตาล
มีเอฟ ซี บอกว่าแหวนพี่ตันเยอะ
อืมอันนี้เลดจิ๋วครับเลดจิ๋ว
ใช
นี่ร้านพี่ตาลอยู่ตรงไหนครับ
่ค่ะ แล้วก็มีมีฝั่งนี้นะคะ
อ๋ออ๋อลืมลืม
มีฝั่งนี้
อ่ะ
มีตรงนี้อ่ะมีพวกไซห้อยหน้ารถของมงคลอันละหกสิบบาทสองอันร้อยเดียว
สองอันร้อยเดียว
ใช่สองอันร้อยเดียวค่ะ
อันหนึ่งหกสิบสองอันร้อยนี่
หกสิบ ใช่แล้วก็ที่ขายดีเยอะๆก็คือสติกเกอร์ สติกเกอร์ก็มีหลายแบบ
สติกเกอร์ อ๋อสติกเกอร์รวยสติกเกอร์ยัน
ใช่ ใช่ค่ะ
หลวงพ่อรวยนะครับ
อันนี้ก็แปดสิบบาท
หอมกรอบ
นี่แปดสิบบาทพร้อมกรอบเลย
หอมกรอบนะฮะ
แล้วก็จะมีสติกเกอร์มีหลายแบบ
อืมติดรถสวยเลย
ค่ะ ขายดีก็ ขายดีทุกอัน
ทุกอย่าง เพราะว่าผมเห็น
<laughs> ขายดีทุกอย่าง
ผมเห็นขับรถมามันต้องมีอ่ะ
ขายดีทุกอย่างค่ะแล้วก็มี
ต้องมี
เสื้อเสื้อนิดนึงค่ะน้องอั๋นที่ขายดีเยอะๆก็จะเป็นเสื้อ
โอ
เดี๋ยวพี่ตามพาไปดูนะคะ
้ผ้ายันสวยเลย
อันนี้ก็
ผ้ายันพร้อมกรอบ
นี่ วันนี้มีลูกค้ามาเหมาไก่ไปถวายหลวงพ่อ
โอ้ไก่เหลือน้อยแล้วดูดิ
ใช่ค่ะ ไก่เหลือน้อยก็จะมีเสื้อค่ะมีหลายแบบถ้าสมมติว่า
อืม
เอ่อลูกค้าทักมาก็คือมาบอกไซส์พี่ตาเดี๋ยวพี่ตาดูให้
อืม
เอาลายไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีหลายลายมีเหรียญ
ส่งได้ เสื้อตัวละสามร้อย
สามร้อยโอ้
ใช่ค่ะสามร้อยถ้าซื้อเยอะๆเดี๋ยวก็ลดได้อีก
ลดอีกอีก <laughs> โอ้สวยสีดำนี่สวย
เออลดได้อีก นี่หลายแบบอย่างอันนี้ก็ขายดี อันนี้ก็คือเหมือนรุ่นชนะจน
ครับผม
เหรียญชนะจน รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์
อ๋อ อ่านิยมเลย
ไตรมาสแปดเก้า
นี่สวยสีดำอ่ะ
นี่รวยพันล้าน
โอ้ดำแดงสวย
ใช่ค่ะ อันนี้สวย
นี่นะครับโอ้โหมีไซส์ไหนบ้างพี่พี่ตาล
มีไซส์เริ่ม M L เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล
อ๋อมีทุกไซส์นั่นแหละ
ใช่ ทุกไซส์เลยจัดส่งทางไปรษณีย์
<laughs> เออโอ้โหสวยงามมากครับ
แล้วก็มีรับใส่กรอบนะคะมีใส่กรอบพยงพยันถ้าเกิดมีมีอะไรก็คือเอามาใส่กรอบที่ร้านได้
อ๋อนี่ไงรับใส่กรอบรูป กรอบรูปด้วย ร้านพี่ตาลอยู่ตรงไหนครับแนะนำหน่อยครับ
ร้านพี่ตาลอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเทวดาทางเข้านะคะ นี่นี่ประตูเข้าวัด ถ้าเกิดว่ามาก็มาจอดรถในร้านก๋วยเตี๋ยวเทวดา หรือไม่ก็จอดในวัดแล้วก็เดินออกมาหาพี่ตาลได้เลยอยู่มุม
อ๋อ เดินมา แป๊บแป๊บ เออเดินมาก็เจอเลย
แล้วพี่ตาลฝาก เบอร์โทร ฝากเบอร์โทรนิดนึงนะคะ
นี่
ก็คือมีขายทางเพจด้วย
ดูครับ
ถ้าน้องๆทัก เฟซบุ๊ก เพจมาได้ อันไหนก็ได้
นี่นี่ช่องทางการติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อของร้านพี่ตาลถ้าท่านใดสนใจก็แคปไว้ครับเผื่อลืมฮะแคปไว้นะฮะแล้วก็ทักมาหาพี่ตาลได้นะครับ
เยอะนิดนึง <laughs> ค่ะ ได้ แล้วก็บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอั๋น เดี๋ยวพี่ตันจะได้รู้ว่าจะได้ลดราคา
นี่ เอฟซี
<laughs> พิเศษพิเศษ
ออัน เอฟ ซี ออันได้ลดนะครับอ่าก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตาลมากนะครับสวัสดีครั
ค่ะเอฟ ซีอั๋น ได้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
บ